โอเคครับผมตอนนี้เสร็จแล้ว เวลาเล็งก็จะได้แบบนี้ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเป็นวิทยาทานเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่ได้มีเจตนายุยงส่งเสริมให้ใครใช้ความรุนแรง และไม่ได้มีเจตนาคิดร้ายใด ๆ ช่องนี้ไม่ได้จำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนทุกชนิด ปืนทุกกระบอกที่ใช้ในการถ่ายทำเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกกระบอก ผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชม โปรดแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์ สวัสดีครับผมอยู่กับผมเจมส์ช่องรักGunชอบGunเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมา เปลี่ยนศูนย์ ให้เจ้ากับ Glock 19 Gen 5 ของผมนะครับ ศูนย์เก่าไม่ดีครับ ศูนย์ของถูก ก็เลยจะมาทำการเปลี่ยนนี่ สั่งศูนย์มาใหม่ แกะดูเลย ศูนย์ไฟเบอร์ออปติก เท่เลย มีสำรองมาให้ด้วย ครบเซต โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยอันดับแรกต้องถอด ศูนย์เก่าออกก่อน ทำการขันไว้ก่อนหน้าละ ก็เลยออกง่าย แล้วก็เข้าเครื่องหมุนออกหมุนออกหมุนออก หมุนศูนย์เก่าออก โอเคศูนย์เก่าหลุดแล้ว เอาละครับหลังจากถอดศูนย์ทั้งหมดออกแล้วเรียบร้อยก็ได้เวลา ใส่ศูนย์ หน้าก่อน เข้าล็อกพอดี เป๊ะ เข้าล็อกเป๊ะแล้วก็ ขันน็อต ลงล็อกสวยๆเลย เรียบร้อย โอเค ใส่กิ๊กตรงเด้ โอเค ต่อไปก็ใส่ศูนย์หลัง เข้าเครื่องอัด โอเค ล็อกซ้ายดีแล้วก็หมุนเคลื่อนเข้าไป กลางหรือยัง กลางหรือยังเนี่ย น่าจะกลางแล้ว โอเค น่าจะกลางแล้ว โอเคครับผม ตอนนี้เสร็จแล้ว เวลาเล็งก็จะได้แบบนี้ สวย สวย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ